กับผมเอกนะครับ ผมจะมาอัดคลิปมาครับครั้งแรกของผมนะครับกับพี่ของผม แต่พี่ของผมเข้ามาเรียน แต่ผมขอเงียบแป๊บนึง ทำไมผมถึงเงียบกันหรอเพราะพี่ผมกำลังจะอาสิครับ พี่บีมอัด
อ่าสวัสดีนะครับตอนนี้นะครับ เกมแบบ อะไรวะไอ้ที่เลย
เอ็นเคนไฟเออร์
เกมไฟเยอร์นะครับตอนนี้ผมก็จะมาที่เกมไฟเยอร์กับน้องเหมือนเดิมนะครับ แต่ครั้งนี้ก็จะเป็นการต่อสู้ของผมกับน้องเอาให้ตายเลยครับ
โหเยี่ยมมาก
ไว้คนก็คนดูด้วยนะครับ ตอนนี้
ไลค์กดแชร์
ไลค์กดแชร์กด
กดแชร์
เรื่องน้องผมก็ทำได้ว่าเขาควรมีคีย์ด้วยนะครับ เขาไม่ต้องขอตาต้องตัด เอกอย่าขุดดินดิ
อะไรเนี่ยแค่ขืดนิดนึงก็ไม่ได้
ไม่ได้
โหดร้าย
ที่ไม่โหดเอก
แค่ขุดนิดนิดก็ผิดอ่ะโหดร้ายมากอ่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่เตรียมพร้อมสู้กับเอกนะ
เออว่าแกเข้ามายังอ่ะ
กำลังเข้าอยู่เข้าแล้ว เห็นพี่แล้ว
มาเคมาเค
เดี๋ยวพี่พี่มองไม่เห็น
มาเคมาเคมาเค
เดี๋ยวพร้อมยังเอกมาแล้ว
มาเถอะ
บี เอฟ ไฟเยอร์บุกก่อนครับ บี เอฟ ไฟเยอร์
คุณบีกดผมก็ขี้
สกิลทวี สกิลวัดกินตับปัว
โอ้คนนี้ช่างแม่นเหลือเกิน
ไม่ได้อยู่แล้วเอกรับไป ฮึบ
สี่คูณสี่ครับ
สี่สี่แปดไงเอก ไอ้สี่สี่เหรอ
เออ สี่คูณสี่สิบหกเฮ้ย
นี่เป็นไง
อย่าลืมสิวะ
นั้นเจงรับไปฟูคิงคิง กิน
King Baby
กิ น
The first King Baby ครับ The first King Baby ครับ
คิง
Baby เหรอ
หนีแม่นด้วยเอก เบบี้
Baby Baby a first King Baby
แต่แต่ถ้าเกิดคุณไม่เห็นก็ไม่ต้องกดไลค์นะครับ เพราะมันเป็นไป
ขอแค่อย่างเดียวนะครับ
แค่ถอยหลังเอง
ดู
เอาเลยเอาเอา
เดี๋ยวพี่บีมขอพูดกับคนดูแป๊บ
อ่าเอาที่
ขออย่างเดียวนะครับ
เออตีหัวเลยเอก
ดูก็พอแล้วครับ ผมขอแค่
นั้นตอนนี้ถ้าใครลองสนใจก็ลองมาเล่น
คุณด
ไมน์คราฟได้นะครับ
ู เดี๋ยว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 เรียนผมเสียกันไม่ดี
ไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูก็ได้ครับ
จริงแล้วครับถ้าใครไม่อยากดูก็ปิดเครื่องทิ้งไปเลยก็ครับ
เอ แล้วคนดูเขาชมกันนะ
ก็เผื่อเขาไม่อยากดูไง
ก็เขาไม่อยากดูเอกคนเดียวตีพี่เหรอ
<laughs>
ตีพี่เหรอ
โคตรชอบเลยก็
ตีพี่เหรอ ตีพี่ตีพี่
กักเกนเนี่ย
น้องผมก็เห็นชื่อกันแล้วใช่ไหมครับ A O K ก็ส่วนตัว skin ของผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมจะลองถอด skin ให้ดูนะครับ
โอ้โหเพี้ยนมากครับ
จะเป็นแบบนี้นะครับ
เพี้ยนมากครับ
ถ้าเกิดใครชอบก็ลอง
นี่ครับใครกินผมครับ
ไลค์ลง skin ผมก็ได้ครับ เอกลองดูไหม
เดี๋ยวสิครับเดี๋ยวสิครับ
แหม เริ่มก่อนได้เปรียบนะเอก
ขอไข่
ก็งานนี้ถ้าเกิดใครสนใจเอกมาเยือนพร้อมกันหน่อยพี่
ก็ ก่อน
ใครสนใจก็ลองมาดูกับพวกผมได้นะครับ มายคราฟ PVP ที่สองครับ งานนี้ผมขอจบลงการที่อัพทองครับ
โอเคครับผมผมขอกดบันทึกแล้วนะครับ ไปแล้วเด้อ
งานนี้ผมขอจบลงแค่นี้
บ๊ายบาย